วันนี้นะครับเราจะมาถ่ายเกี่ยวกับ shot size นะครับหรือว่าขนาดภาพเนาะหลังจากคลิปที่แล้วที่ได้บอกทฤษฎีไปนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายจริงให้ทุกคนดูกันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่ละอันใช้ยังไงแล้วก็เล่าเรื่องยังไงนั่นเองครับ และก่อนที่จะเริ่มถ่ายนะครับลองวาง storyline คร่าวๆดูก่อนเนาะเพื่อเอามาเป็น guideline ในการถ่ายนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันจะมีต้นไม้นะครับมีทางเดินสวยๆเนาะแล้วก็มีนางแบบสวยๆคนนี้นะครับเป็นไงอวยซะด้วยเดี๋ยวขึ้นวาร์ปให้ดูนะครับนั่นแหละครับเดี๋ยวเราลองวาง storyline สั้นๆดูก่อนอาจจะเป็น feel แบบนางแบบคนนี้มาเดินเล่นที่สวนยามบ่ายนะครับอ่ามีบรรยากาศที่อบอุ่นแสงสวยๆทางเดินสวยๆนะครับแล้วก็ enjoy กับบรรยากาศประมาณนี้สั้นๆ แล้วก็เอาข้อความตรงนี้ประโยคนี้ไปแตกเป็นช็อตดูนะครับว่าจะใช้ shot size ในการเล่าเรื่องพวกนี้ยังไงได้บ้างเดี๋ยวลองเริ่มจาก Extreme Long Shot ก่อนเป็นช็อตแรกที่จะถ่ายนี่นะครับเดี๋ยวไปดูกัน ช็อตแรกนะครับก็คือ Extreme Long Shot เนอะก็คือจะเป็นช็อตที่เอาไว้แนะนำสถานที่นะครับอาจจะเห็นตัวแบบของเราได้นะเห็นตัวเล็กๆ แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนะครับเราจะวางเฟรมไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้นางแบบของเราเดินเข้ามาเนอะโอเคพร้อมครับกล้อง speed ครับ and action ไปเลยอ่าช็อตแบบนี้นะครับก็คือจะเห็นสถานที่กว้างๆนะครับแล้วก็เห็นตัวแบบของเรานิดหน่อยได้นะครับแบบนี้ก็จะเป็นการแนะนำสถานที่ไปในตัวกับช็อตนี้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูช็อตต่อไปกันโอเค cut ครับ ช็อตนี้นะครับจะเป็น long shot นะครับที่ถ่ายให้เห็นท่าทางกับตัวละครของเรานะครับจะเป็นเหมือนการแนะนำตัวละครไปในตัวนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาลองถ่ายให้ดูกันนะครับแบบนี้โอเคอ่ะลองวางเฟรมแบบนี้นะครับโอเคกล้อง speed ครับนางแบบพร้อมนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเดินมาเลย อ่าแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น feel ที่เห็นเต็มตัวนะครับเป็น long shot เนาะเอาไว้แนะนำตัวละครของเรานะครับแล้วก็จะเห็นท่าทางมากขึ้นอย่างนี้นั่นเองนะครับ รอบนี้ก็จะเป็น medium shot หรือว่าภาพครึ่งตัวนะครับมิติภาพแบบนี้นะครับจะทำให้ตัวแบบของเราคนดูนะครับดูใกล้ชิดกันมากขึ้นเนอะด้วยภาพครึ่งตัวนะครับอันนี้ครึ่งตัวแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นทั้งตัวแบบแล้วก็ฉากหลังไปด้วยนิดนึงนะครับแบบนี้ อ่าโอเค ถ้าเราถอยมาแล้วก็ dolly in เข้าไปได้แบบนี้นะครับ จาก medium shot นะครับเราอยากจะให้เห็นสีหน้าแล้วก็แววตาแล้วก็อารมณ์ของนางแบบเรามากขึ้นนะครับเราก็เลยจะไปถ่ายเป็น close up shot ที่ใกล้เข้าไปนะครับที่จะเป็นแบบหน้าเลยเนาะเพื่อจะได้แสดงอารมณ์ของตัวแบบของเราเนี่ยนะครับว่า mood ตอนนี้เป็นยังไงนะครับโอเคกล้อง speed ครับแล้วเราก็จะลองเข้าไปใกล้ให้มันเป็น close up shot แบบนี้แล้วก็จะเห็นสีหน้าแววตาของนางแบบเรามากขึ้นแบบนี้นะครับอ่านี้ และนี่ก็เป็น shot size นะครับที่เอามาลองประยุกต์ถ่ายจริงให้ดูนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้ยังไงแล้วก็สื่อสารยังไงเล่าเรื่องยังไงนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานของทุกคนได้นะครับทำให้งานของเราดูโปรมากขึ้นเนอะแล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับดีกว่าการตั้งกล้องถ่ายนิ่งๆแล้วก็ไม่แตกช็อตเลยนะครับโอเคครับผมแล้วไว้พบกันใหม่กับหัวข้อถัดไปครับสวัสดีครับ